เมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะคะ ร่วมมือกับบริษัทไอคาร์เอเชียจำกัด จัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจทวิภาคีนะคะ โดยความร่วมมือสนับสนุนจากคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมรถยนต์มือสองในโครงการรถมือสองคุณภาพผ่านการตรวจสอบแล้ว พร้อมจัดหมวดหมู่สินค้านะคะ ให้มีการจัดเกรดแล้วก็ตรวจสภาพรถยนต์ โดยมีตัวกลางที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ และเริ่มต้นเก็บข้อมูลย้อนหลังของยานพาหนะ เพื่อให้เกิดความโปร่งใสแล้วก็ชัดเจน ก่อให้เกิดประโยชน์โดยตรงกับทางผู้บริโภค โดยได้รับความร่วมมือสนับสนุนนะคะ จากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสคบ และก็กรุงศรีออโต้ ผู้นำธุรกิจสินเชื่อยานยนต์ครบวงจรเครือธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน นำโดยนางณัฐธนธรฟอร์ดนะคะ ผู้จัดการประจำประเทศไทยบริษัทไอคาเอเชียจำกัด ร่วมด้วยนายพินโยนะคะ นายกสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วเข้าร่วมลงนามในพิธีครั้งนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
คือต้องบอกทิศทางของรถยนต์มือสองณปัจจุบันนี้นะครับเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะครับต้องบอกว่า ในปัจจุบันนี้เรื่องอุตสาหกรรมรถยนต์ใหม่เนี่ยก็ยังไม่สามารถส่งให้กับผู้บริโภคได้อย่าง มากมายนะครับเนื่องจากเรามีปัญหาเรื่องของ ชิป conductor ที่จะประกอบรถยนต์นะครับทำให้ส่งผลนะครับรถยนต์อุตสาหกรรมรถยนต์มือสองเนี่ยมีการเติบโตมากขึ้นซึ่งเมื่อเทียบกับปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยในปีนี้เติบโตขึ้นสูงสุดถึง 15% เลยครับ คือจริงๆต้องบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับในการที่ต้องบอกว่าเริ่มเข้ามามีบทบาทต่ออุตสาหกรรมรถยนต์มือสองนะครับแต่ต้องเรียนนิดนึงครับว่ารถไฟฟ้าก็ยังไม่ แพร่หลายสักเท่าไหร่เนื่องด้วยนะครับ ระบบสาธารณะก็ยังไม่มากมายนะครับต้องถามว่าวันนี้คนที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ในกลุ่มชนชั้นใด นะครับก็จะเป็นกลุ่มคนชั้นบนที่กำลังต้องการทดลองนะครับในเขาเรียกว่าเทคโนโลยีใหม่ๆนั่นเองนะครับซึ่งต้องถามว่า จะแพร่หลายอย่างรวดเร็วไหมผมยังมองว่ายังต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งเพราะเราเปรียบเทียบกับประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยก็ยังต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยนะครับกว่าจะเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ใช้รถมาใช้รถไฟฟ้าทั้งหมดนี้ครับคือถ้าถามว่ามันคอนฟ lict มันจะขัดแย้งกันนิดนึงนะครับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจณปัจจุบันนี้แต่อย่าลืมว่า ประชาชนยังคงต้องเลือกใช้รถส่วนตัวเนื่องจากว่า ผมถามว่าวันนี้คนเนี่ยกลัวอะไรมากกว่า นะครับกลัวการ หายใจพื้นที่ในรถกับคนอื่นหรือต้องการพื้นที่ตัวเองในการไปสู่ที่หนึ่งมากกว่าเพราะนั้นวันนี้เป็นพ้อยของประชาชนทั่วไปเนี่ยก็คือการมีพื้นที่ส่วนตัวมากกว่าเพราะนั้นถามผมว่าวันนี้ประชาชนจะมีศักยภาพในการผ่อนไหมหรือภาวะเศรษฐกิจทำให้ประชาชนไม่สามารถมีกำลังผ่อนหรือราคาน้ำมันมีราคาที่แพงขึ้น ผมมองว่าวันนี้ประชาชนเนี่ยก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้รถมากขึ้นอย่างเช่นอาจจะต้องมีการ ประหยัดในการขับรถ อย่างเช่นไปพื้นที่หนึ่งก็อาจจะต้องคำนวณหรือการคำนวณการค่าครองชีพของตัวเองก็ต้องมีความคิดที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยในนามของ one2car นะคะเราจะต้องพูดถึง2ส่วนก่อนคือส่วนแรกเลยเนี่ยเราต้องการที่จะสร้างความโปร่งใสและความสบายใจความอุ่นใจในการซื้อรถยนต์มือสองให้กับผู้บริโภค เว็บไซต์ one2car เองเนี่ยเราเป็นเว็บไซต์ประกาศซื้อขายรถยนต์อันดับหนึ่งในประเทศไทย สิ่งที่เราทำเราจะแยกออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกสำหรับการให้ความร่วมมือกับทางสมาคมในวันนี้จะเป็นในเรื่องของการตรวจสภาพรถซึ่งทีมงานของเราเป็นทีมงานจากผู้เชี่ยวชาญใช้อุปกรณ์เนี่ยใกล้เคียงกับศูนย์บริการนะคะแล้วเราก็มีการฝึกอบรมเพิ่มทักษะให้กับพนักงานของเราหรือว่าพนักงานตรวจรถเนี่ยเป็นระยะสม่ำเสมอ อีกทั้งการให้ความร่วมมือ กับทางสมาคมเนี่ยก็จะต้องทำให้เราขยายทีมงานเพราะว่าเรามองว่าในช่วงไตรมาส 2ตัวพื้นที่ให้บริการของเราอะค่ะก็จะอยู่ในช่วงกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็อยู่ในรัศมีประมาณสัก200กิโลแต่ถ้าเป็นไตรมาส 3เราจะเดินหน้าเต็มที่เราจะให้บริการกับผู้ประกอบการที่เป็นสมาชิกสมาคมที่ให้ความสนใจทั่วประเทศ นะคะ แล้วก็ตัวแผนประชาสัมพันธ์อันนี้เนี่ยทาง one2car เนี่ย เราจะทำแผนประชาสัมพันธ์ผ่านรูปแบบของคอนเทนต์ใน Touch Point ที่เรามี iCar Asia เองเนี่ยเรามีเว็บไซต์ Auto Spin และควบคู่กับเว็บไซต์ one2car ตัวแผนงานประชาสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยเราก็ได้มีการ present แล้วก็แนะนำให้กับทางสมาคมเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเราจะให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้บริโภคทาง one2car เองก็ยินดีที่จะให้ความรู้ความเข้าใจกับทางผู้ประกอบการด้วยเช่นเดียวกันค่ะในเว็บ one2car เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราจะมีหมวดหมู่ที่เป็นรายงานรถหรือการตรวจสภาพรถยนต์อยู่แล้วสิ่งที่เราทำร่วมมือกับทางสมาคมเราจะมีการจัดทำ microsite โครงการรถใช้แล้วคุณภาพนะคะก็เป็นโลโก้ตามที่อยู่ใน backdrop เราจะใช้โลโก้เนี้ยเป็นตัว present ผู้ประกอบการทุกรายที่เป็นสมาชิกสมาคมและเข้าโครงการ เวลาเราทำแผน โฆษณาประชาสัมพันธ์เราก็จะเน้นไปที่โลโก้เวลาผู้ซื้อไปที่โชว์รูมรถยนต์มือสองรถไหนก็ถามหาโลโก้นี้ได้เลย
คือต้องบอกปัจจุบันนี้นะครับอุตสาหกรรมรถยนต์มือสองเนี่ยใช้ช่องทางการออนไลน์เกือบ 100% แล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ทางสมาคมเนี่ยได้มีการจับมือสร้างทำ MOU นะครับร่วมกับทางone2carโดยต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย pain point เดิมของการที่ผู้บริโภคเข้าซื้อรถออนไลน์ นั่นก็คือความเสี่ยง ความเสี่ยงคืออะไรครับเราเคยซื้อรถมือสองแล้วเราเคยคิดว่าทำไมเขาไปดูแค่รูปแล้วรายละเอียดว่าเป็นรถยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้แล้วเราก็ต้องซื้อเลย ใช่ไหมครับทำไมบางคนถึงไม่ซื้อนี่คือ pain point หลักครับนั่นก็คือ Trust นั่นเองครับ Trust คือสิ่งที่สำคัญต่อการขายออนไลน์ นะครับ สมาคมเรามีความเล็งเห็นว่าถ้าเมื่อใดก็ตามเนี่ยเว็บไซต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ใดก็ตามนะครับบนโลกนี้นะครับ ถ้าเกิดมีการที่จะสร้าง trust ต่อสินค้า การแสดงฉลากสินค้าได้อย่างถูกต้องนะครับ และเขาเรียกว่าส่งต่อผู้บริโภคได้อย่าง ที่ผู้บริโภคสบายใจที่สุดนะครับ จะทำให้การซื้อขายออนไลน์เนี่ยง่ายขึ้นครับ
คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดของการซื้อขายแล้วก็ข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้ที่เว็บไซต์นะคะ one2car.com ได้เลยนะคะ